ค่ะวันนี้มีรถเข้า 3 คันนะคะ มีรถเข้า 3 คันค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นยันมา 453T 1 คันค่ะ ยันมา 494T 1 คันนะคะ แล้วก็มี L4508DI Special อีก 1 คันค่ะ หน้าร้านก็ยังมีรถมากมายก่ายกองนะคะ ที่รอลูกค้าจากทั่วประเทศอยู่นะคะ จะมาจบที่หน้าร้าน หรือจะจบทางออนไลน์ก็ได้นะคะ จองออนไลน์ก็มีค่ามัดจำในการจองค่ะ หรือมาที่หน้าร้านก็มีการมัดจำเช่นเดียวกันค่ะ แต่เรามีหน้าร้านจริงนะคะ มีหน้าร้านจริง เจ้าของขายเองค่ะ ไม่ได้ผ่านนายหน้าที่ไหนนะคะ ค่ะ ทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อันนี้เป็นเจ้าของร้านเองนะคะ 220,000 บาทได้ 3 ชิ้นว่างั้นค่ะ ตัว 45 3T คันนี้ค่ะ ตัวรถใบดัน ฐานแล้วก็มีโรตารี่ให้อีกหนึ่งตัวค่ะ ขายแบบยังไม่ปรับสภาพนะคะ 220,000 บาทถ้วนค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ อันนี้หนึ่งคันนะคะ ฟังเสียงเครื่องของตัว 494T นะคะ ตัวนี้ตัวรถใบดันฐานค่ะ 275,000 บาท ราคายังไม่ปรับสภาพนะคะ 2 ชิ้นหน้าหลังค่ะ ใครที่หายันมาอยู่ทางร้านเราก็มีเข้ามา 2 คันนะคะ 45 แรงกับ 49 แรงค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 085-087-6581 088-036-0853 ค่ะ